สวัสดีครับ STYLE HUAHIN ONAIR ครับ off road camping cooking lifestyle ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดท่านางเลิ้งที่สุพรรณบุรีนะครับ มีการแข่งขัน รถออฟโรดนะครับการกุศล หาเงินเข้า เป็นกฐินนะครับ เข้าวัดท่านางเลิ้งนะครับนี่เป็นรุ่นที่ชมอยู่นี่เป็นรุ่น hardcore นะครับ3 ทุ่มก็ยังไม่หยุด hardcore นะครับ โอ้โหไปแล้วครับ โอ้โห เดินมาพร้อมกันครับสูสีนะครับสูสี ไปแล้ว
มาดูที่จุดตรงนี้นะครับใครจะขึ้นไปไวกว่ากัน แข่งขันกันในการใช้นี้นะครับ ติดแล้วเลย มาก่อนแล้วครับ
โคนมานี่เลยครับ โอ้สุดยอดนะครับ สั้นๆเลยได้ใจความโหย กำนำ เหนียวเนืด เนืดเลยตรงนี้ โอ้โห เออ มีไปทางซ้ายอ่ะ นึบเลย อัพมาอีกครั้งแล้วครับโอ้โหสั้นๆเฮ้ยอย่างนี้สิมันได้มันหน่อย โอ้โห ก็ คู่ต่อไปครับ นะครับ สตาร์ทตรงนี้นะครับสตาร์ทตรงนี้เสร็จแล้วก็ลงบ่อแล้วก็ วิ่งอ้อมนิดหนึ่งเข้าเส้นชัยเลย โอ้สุดยอดนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ 37 ท่านนะฮะ ไปครับคู่ที่2นะครับรุ่น hardcore นะครับแหมมันครับมัน แหมมันจริงอะสะใจ สั้นๆปิดอาร์ตอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ได้มานะครับพี่สิทธิ์ไม่ได้มานะครับ ยังไง อาจจะอ่านคอมเมนต์ไม่ได้หมดนะครับ ตาจดจ้องอยู่ใน รถแข่งนะครับ โอ้มันจริง hardcore นะครับ เดี๋ยวจาก hardcore จบนี่ก็จะเป็นประเภททีมนะฮะ ชมภัยก็ รอ แข่งประเภททีมอยู่นะครับ3 ทุ่มเข้าไปแล้ว ไม่รู้จะเสร็จสักกี่โมง ดูนะครับบ่อนะบ่อนู้นนะครับ คนดูก็เหนียวแน่นเลยนะครับโอ้สุดยอดนะครับ แข่งที่ ในวัดเลยนะครับ <laughs> ในวัด ท่านางเลิ้งเลยนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ ขอบคุณนะครับ เพื่อนๆเข้ามา 44 ท่านแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาเยี่ยมชมนะฮะ โอ้โหมีไฟอย่างนี้เหมาะเลย กดไลค์6ท่านแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับ สุดๆครับ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วครับ ไปแล้ว ลงบ่อนี้ก็เตรียมวินนะครับอ้าวคันนี้ วินไม่เชือกไม่ออกครับ เอาออกแล้ว เอา หายแล้วครับนู่น คันนู้นวิ่งไปนู่นแล้วครับ ต้องเกี่ยววินตลอดนะครับเพราะว่าบ่อนี้ลึก ไปแล้วครับ โคเดเวอร์วิ่งไปนู่นแล้ว โอ้ ไปนู่นแล้วครับ คันนู้นลงน้ำแล้วปาดเข้าไปแล้ว มาแล้วครับทีนี้โอ้โห โอ้ไปแล้วครับ โอ้โห สุดยอด โอ้ยโอ้โหโคลน สะบัดมานี่เลย ยอด คันนึงกำลังขึ้นบอครับ
20 กว่า เนี่ยครับ พาร์ทมันทั้งหมดอ่ะ12 คัน สองเที่ยวกัน24
แล้ว อ้าว เครื่องดับ ติดไหมเนี่ย อ้าว เครื่องดับไม่ติดอีก โอ้จบเลย ไฟหมดหรือเปล่า โอ้โหนู่นฮะ ไม่ติด จบข่าวเลย รถไม่ติดนะครับดับสตาร์ทไม่ติดโอ้โหเกิดอะไรขึ้น เน็ตเลยครับ โอ้โห สตาร์ทไม่ติด จบข่าว โอ้โห โอ้โห สตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามา ชมในเพจ STYLE Huahin onair นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิป เต็มๆก็ ติดตามในเพจ STYLE Huahin onair นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ โอ้โห เสียเลยนะครับแม่เสียดาย หมดแล้วครับ สตาร์ทไม่ติดเลยฮะ มาดีๆนะ เสร็จเลยเสียท่าเลยครับ86 ท่านนะครับ เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ นี่เป็นคู่ที่2นะครับ รุ่น hardcore นะครับ จบจาก hardcore ก็จะเป็นประเภททีมนะครับ ประเภททีมนี่วิ่ง3คันนะครับ ชมภัยก็รอวิ่งประเภททีมแล้วจึงจะเดินทางกลับนะครับ หัวหิน ก็รอครับ หลังจาก hardcore เนี่ยครับ จบ วันนี้นี่ถ่ายตั้งแต่เช้า นี่3 ทุ่ม ไม่หยุดเลยนะครับ แบต power bank หมดแล้วนะครับ นี่เหลืออีกนิดเดียวก็จะหมดแล้ว หมด อีกกี่นาทีแล้วจะหมดเวลา เสื้อส้มนี่ก็จะเป็นพี่ฉุยไฮวินนะฮะ โอ้ คนดูเพียบครับทั้งคนดูทั้ง นักแข่งนะ เพียบ หมดเวลา หมดเวลาแล้วครับ หมดเวลา เข็นนะ ไปไหม
มีครูสองใช่ไหมเนี่ย โอ้โห คู่สาม
ไม่ติดนะ
รอแล้วครับ MB กับถุลุถุกัง ทีมไหนถ้าไม่วิ่งมาแจ้งด้วยนะครับ ขอความร่วมมือเดี๋ยวผมจะได้รันคู่ถูกละ เวลาเรียกไปเรียกมาแล้วมันวุ่นวาย มันใช้เวลาเยอะนะครับ ทีมไหนถ้าไม่วิ่งแจ้งด้วย ช่างพบไม่วิ่งเหรอ ไม่วิ่งเหรอ เอาวิ่งวิ่ง
ร้อยครับแมคโครทำงาน
ไม่เป็นไรครับ
ช่วงนี้เดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว คดีออกนอกแทร็กเสร็จแล้วก็เดี๋ยวคู่ต่อไปเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดให้เพื่อนๆได้ชมอีกครับ ติดตามชมนะครับ แป๊บหนึ่ง